หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธัง อายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆัง อายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมัง อายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆัง อายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมัง อายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆัง อายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกภลวัฒโกวัณวัฒโก สุขวัฒโกโหตุสัมปทาทุกโรคพยาเวลาโสกาสันตุจุปัตวาเนกาอันตรายาปิวินัสตุจเตสสา สัญญสิทธิกานังลาภังสุขีภคยังสุขังพลังทีอายุจาวโนจะโภคังวุฒิยยสวัสตวสาจายุจาชีวะสิทธิภวันตุเต สีสีมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดี เดือนนี้แม่นเดือนหกขึ้น10 ค่ำวันพฤหัสเป็นวันพิธีมุตตโสโกกันนี้แม่นโตกไม่จันขันใบนี้แม่นขันใบแก้ว เท้าแก่ตกแต่งแล้วจังใดย่อมมาพากันนั่งอยู่สมองกลายมีทั้งฝ่ายผู้เห็นเล่นใส่ก้อยปัดน้อยซอยสังวานอาหารลายเรือมา สาพาพาของทุกสิ่งทุกอันมีทั้งผู้พันและมากีผ้าวางนีบดาวดามาลาหอมเงาเหล่าคงเที่ยวใส่ผ้าควนชวนกันมาบนเตาเก่าสมป่วยใบสี มีทั้งเคยอยู่อีเกียงพรพายอซอยโพสะบนกายันตนลงมาแต่เมืองฟ้าวัดแกนนาทับลือคุณสีคุณพันสมสีสันงามสภา ฐานจึงมีพระราชอาญาปกทิฏฐิสยาภาพรบวรอติเลกอเนกเทโช ชัยโยสยตุภวังสยมังคลาตโตโลมังสุขังพลังอาวาหาวิวาโหมังคาโลพุทธศักราชล่วงแล้วได้ 2556 ย้ายก็ 2557 ภาวัสาโกดคำในปีมาลงโทตกตกอยู่ในกิ่งมันจะเลยดูปิ่นมิ่งมีควรตามกระบวนหมู่หันแต่งไว้ขันดอกไม้ยกขึ้นเครื่องตา ขันสมมาลิตาเจ้าโคตรโคตรข้าไว้เงินขาวลูกเจ้าโคกเพิ่นกะคิดข้าหลายลูกตาไฟเพิ่นนางคิดข้ามากบ่อยากแทนเทดีเป็นดีพ่อแม่เฒ่าแก่และตานายคนห้อยห้ำปีใหม่เจ้าใหญ่นาผู้บ่าวมาโอมโจมนางงามข้าพวงบ่อยากแทนเทดี บุญเป็นดีพ่อแม่เฒ่าแก่และตานายพร้อมกันมาตกแต่งบุญแปลงพร้อมทำมักลูกแก้วบุญแม่นเลี้ยวจึงเลี้ยวมามีทั้งหมากอำพาหอมหงเฮาเครื่องหับเจ้าเรือลายทางตานายพ่อแม่เฒ่าแก่พร้อมบ่าวสาวนุ่มหานมาซอยย่อเป่าขวนเบื้องซ้ายอยู่ลีลายในลายมาซอยย่อเป่าขวนเบื้องซ้ายอยู่ลีเลียนลีเลียนเวียนใส่หัวนั่นแม่นใช่ของเราผู้เดาเพิ่นก็นั่งท้องทุ่งบัดนี้คอยจับเชิญเอาขวนผัวเมียเจ้านี่เด้อให้เขามาเทียมเนื้อไม่ถึงเนื้อในสิ่งว่ามาเยอะปัน โอ้ย เพื่อแม่นดอกขันเข้าดักดอกเขาความตาเกียสังอำตั้งไรเครื่องเท่าไม่วันดีตรงที่เจ้าคือนังไอคอยมาสามือนี้วันนี้ ขวนแขงมาชมแขงอยู่ลีลาขวนขามาชมขาอยู่ลีลูกลีลายลำ